ัหักเมียแพงให้ทั้งสองหักกันถึงไม่เท่ายอดท้องกระบ,บองยอดเพชรให้ได้เป็นพอเยื้นแม่มันหักกันสัวนิรันดอนคำอวยพรวันต่างๆคำอวยพรวันคริสต์มาส ในวันคริสต์มาสนี้ขอให้มีความสุขขอให้เป็นวันที่ดีๆในวันมงคลน,นี้นอนหลับขอให้พ่อเงินพันนอนฝันขอให้พ่อเงินเมืน่นคันแมนอนตื่นขอให้เห็นเงินแสนเงินล้านเงินตื้อคำอวยพรเป็นผลดี ขอให้มีแต่เรื่องดีๆในชีวิตบ่ว่าจะวันใดๆก็สำคัญแต่วันนี้ขอให้เป็นวันพิเศษพิเศษกว่าวันใดๆของขวัญน,นั่นมาตามฤดูกาลของมันแต่คำอวยพรนั่นสำคัญกว่า ขอให้ได้สมหวังกับทุกสิ่งที่ต้องการคำว่าที่เป็นมงคลก็จงหับเอาไว้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้ได้นางให้ได้แยงเงินแสนเงินล้านคำอวยพรเป็นตัวแทนแห่งของขวัญ ขอให้โชคดีขอให้มีเงินไส้ปลอดโลกปลอดภัยด้วยเทินในวันที่ห้างไก่ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเดินหน้าขอให้ก้าวหน้าภาวนาขอให้ประสบผลสำเร็จดอกกุหลาบแทนใจขอให้ดูแลหักษาไว้ ขอให้มีความสุขในยามกุลาบบานคนเหตุเวียกเหตุงานสั้นก็ให้ได้เลือนเงินเดือนก็ให้ได้ขึ้นคนทำมาค้าขายยิบจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองให้ล่ำให้รวยให้ย่อยงยิงให้แหงแหงปังปังคำอวยพรวันเกิด สุกสันวันเกิดสุกสันและสุขีวันเกิดปีนี้ขอมอบคำอวยพรที่ดีๆให้ทานและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำให้ด้วยให้ยโสยิงๆให้เจริญหุงเหืองด้วยหน้าที่เวียกงาน คำอวยพรคูเสาวสาวสุกสันวันวิวาวันนี้เป็นวันมงคลขอให้ทั้งคูได้เป็นผัวแก้วเมียทิพเป็นผัวข้าเมียคุณเป็นผัวห่างเมียมีผัวหักเมียแพงให้ทั้งสองหักกันถึงไม่เท่ายอดท้องกระบอกยอดเพชร ให้ได้เป็นพอเยื้อนแม่มันหักกันสัวนิีลั้นดอนคำอวยพรคู่บาวสาวแบบที่สองว่าดังนี้ขอแสดงความยินดีนำคู่บาวสาวขอให้ทั้งคู่ได้เป็นคู่สร้างคููสมขอให้ทั้งสองได้เป็นผัวแก้วเมียทิพผัวหังเมียมี ผัวซาเมียหรือผัวหักเมียแพงให้ทั้งสองมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองถือแก้วยอดท้องกระบ,บอกยอดเพชรด้วยกันให้ได้เป็นพอยืนแม่มันหักกันสัวนิรันดอนด้วยเธอคำอวยพรครูบาวสาวแบบที่สาม สุขสันต์วันวิวาขอแสดงความยินดีน้ำค่เบาวสาวขอให้ทั้งสองได้เป็นคู่สร้างคู่สมให้ได้เป็นท้องแผ่นเดียวให้ทั้งสองได้เป็นผัวแก้วเมียทิพผัวหางเมียมีผัวซาเมียอผัวหักเมียแพงให้ได้เป็นผัวแก้วเมียมิง ถือแก้วยอดท้องกระบ,บอกยอดเพชรด้วยกันให้ทั้งสองได้เป็นพอยืนแม่มันหักกันสัวนิรันดรด้วยเธนคำอวยพรปีไม้ซุขสันในวันปีไม้ซุขสันและสุขขี ปีใหม่ปีนี้คอยขอย่อพรแก้วแววววาวดวงประเปิดขอให้สุขล่ำเลิศปีใหม่นี้ภูสุขคนอ่านว่าค่วมจนและพรญาท้ายให้ทิมไว้ในปีเก่าไปสาปีใหม่มาทันทีให้ได้เป็นมหาเศรษฐีพันล้านค้นเหตุเวียกเหตุงานสั้นก็ให้ได้เรือนเงินเดือนก็ให้ได้ขึ้น คนทำมาค่าขายยิบจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นท้องให้ไหลเนื้องน้องม้าบบได้ขาดเงินให้ไหลน้องท้องให้ไหลเข้าคนเดินทางไกลไปทางใต้ทางเหนือให้มีผู้ซอยซู้คนหาบให้มีโซคลาบเนื้องน้องให้มีเข้าโคองเต็มอังให้ทานได้นางเป็นมหาเศรษฐีป่างน้ำเท้าให้เท้าอ่อนหาป่างน้ำพญาให้พญาอ่อนหัก ให้ทานได้ตามใจมากใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการคํำคมและคํำอวยพรเป็นแห่งบันดาลใจขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสุขกายสุขใจตลอดปีใหม่และตะลอดไปด้วยเทินขอขอบใจหล,ลายๆที่ที่ตามฮับเบิงฮับสม